ก็สวัสดีนะครับผม หลังจากที่ผลิตวัตถุดิบ วัสดุรูนแห่ง ผู้เหนือล้ำทุกสิ่งเนี่ยครบหกแล้วนะครับ ก็ จะมาอัพนะ ตอนแรกผมก็ชั่งใจว่าจะอัพ เฮอร์เฮอร์คิวลิสดีหรือว่า ซีโร่ฟูคุดี แต่ว่า ผมต้องอัพ ซีโร่ฟูคุก่อนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรเดีย พื้ เพราะว่า ผมก็จะ เตรียมทำเป็น max นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ฝึกซ้อมเผลอดันไปใส่ในฝึกซ้อมนะ ก็เลยอาจจะยังยัดไม่ได้นะ ตรงนี้ก็คือยังยัดใส่ไม่ได้นะ ถ้ายัดก็จะเป็นบวกหนึ่งตรงนี้นะ เราต้องทำแบบเนี้ย ต้องทำบวกห้านะ แต่ไม่ต้องใส่อุปกรณ์เข้าไปนะครับ เอาไม่ใช่บวกห้าดิ ก็คือ อืม เออ ก็คือทำแบบนี้นะครับ ก็คือยัดเฉพาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ก็ซีโร่ฟุคุ ทั้งหมดห้าตัวนะครับ เอาสี่ตัวยัดใส่หนึ่งตัวมันก็จะเป็น พี ห้า นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมอัพขั้นสูงสุดนะ นี่นะ เดี๋ยวเราไปผลิตกันนะครับ ตัวนี้ อืม น่าจะ drop ยากอยู่นะแต่นี้ นี่ก็น่าไม่ยากแล้ว ก็ได้ซีโร่ฟุคุ ก็เดี๋ยวคืนนี้ reset เดี๋ยวผมจะตีบวกตรงนี้นะครับ ตีบวก เสริมความแข็งแกร่งให้มัน แล้วเดี๋ยวอาจจะมาแทนเฮอร์คิวลิสนะครับ เออ แมวร้องเฉย ตัวนี้ผมลืมล็อก เดี๋ยวเผลอขาย อันนี้ก็ max ไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ตัดจบเฉย ก็เดี๋ยวเตรียมทำ max นะครับ มันจะได้เพชรเพิ่ม ต้องทำอะไรอีกอะ ก็อาจจะปั้นช้าหน่อยนะครับ หลังอย่างนี้ เสาร์อาทิตย์นี้อาจจะได้ พี ร้อยสักตัวเนาะ ถ้าไม่ใช่ซีโร่ฟูคูอันนี้ก็ผมต้องมา drop ซีโร่ฟูคูก่อนนะครับ นะ LINE เรนเจอร์ ช่วงแรกก็อาจจะต้องใช้ความอดทนนิดนึง มันจะช้าช่วงแรกแล้วหลังจากนี้มันจะเริ่ม ปั้นทีมง่ายขึ้นละ นี่ เด้งทีสองเลย โบนัส นี่ขนาด P P ร้อยสี่ตัวเองนะ แต่มันไม่ได้การันตีนะครับว่าจะต้องขึ้นสองอันทุกครั้งนะ ยกเว้นเราทำ P ร้อยได้ครบ ครบทีมปะจะ drop ของง่ายขึ้น ผมว่าต้องทำไอ้นั่นอะ ทำตัวที่เป็นเจ็ดดาวแปดดาว เจ็ดดาวก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะ ผมไม่รู้ว่าเจ็ดดาวตัวไหนเก่ง ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบ รู้ก็บอกผมได้นะ ผมจะไปปั้นตัวนั้น แต่ว่า ผมเท่าที่ผมดูอ่ะ ต้องปั้นตัวแปดดาวได้ปะ ทำแปดดาว P ร้อย ต้องค่อยๆ drop ไปนะครับ ก็โหผมว่าน่าจะนานแหละ อาจจะต้นปีหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าวันหนึ่งก็ได้แค่ตัวใช่ไหม สมมุตินะ หรืออาจจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำ นี่ซีโร่ฟูคูก็ยัง drop ยาก ก็เท่าที่ผมคิดนะครับ นี่นะ นี่นะ ไม่รู้จะทำได้เปล่า P ร้อยนะ ถ้าสมมุติเรา drop วันละตัวใช่ไหม นี่ นี่ P ร้อย อันนี้ ก็ P ร้อย ที่คิดจะทำนะครับ นี่นักมวย จะน่าจะเอาเรื่องอยู่เดี๋ยว ค่อยๆ drop ไปนะครับ มีสามตัวละ สี่ตัว ห้าตัว หกตัว ส่วนอันนี้น่าจะ drop อันนี้มันน่าจะมีด่านฟรีอยู่นะ ตัวนี้นะ แกะหกดาวนะครับ น่าสนใจ น่าสนใจ ก็เพื่อนๆ ใครที่มีปีร้อยทำมาก่อนหน้านี้ก็แนะนำผมได้นะครับว่าเป็นตัวไหนดี ก็ค่อยๆปั้นไปครับ ถ้าสมมุติเราได้วันละตัวก็ร้อยวันนี้เหรอ เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้ ร้อยวันก็ประมาณสามเดือนกับอีกสิบวัน ก็พฤศจิกา ธันวา มกรา ก็คงอันเนี้ย ผมว่าน่าจะ เดือนกุมภา น่าจะได้ P ร้อยแบบ P ร้อยของแท้นะ P ร้อยแบบเอาไปสู้กระดานจุตินะครับ เพราะว่าไอตัวพวกนี้มันจะมีทักษะ ใช่ไหม เนี่ยครับ ตรงนี้นะ ทักษะที่ไปผ่าน stage ด่านจุตินะครับ ไม่หลับในจุติ นะ หมึกทมิฬ โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมอาจจะสั้นนิดหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยว ผมก็จะ เริ่ม drop ของตรงนี้นะครับทุกวันทุกวันทุกวันไปเรื่อยนะ แต่ต้องดูก่อนนะว่าซี่โร่ฟุคุเนี่ยมันจะ ถึง P ร้อยไหมครับก็ค่อยๆปั้นไปนะครับเท่าที่ทำได้นะฮะ โอเคครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมก็เดี๋ยว วันเสาร์อาทิตย์อัดอีกแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวจะ เริ่มผสมเรนเจอร์เตรียมทำ max นะครับ เตรียมทำ max เรนเจอร์ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไอ ดี นี้ เออผมอาจจะไม่ได้ แจก ไอ ดี นี้นะ เพราะว่าผมกลัวมันไม่ครบโคโลโบไงผมว่าเดี๋ยวจะแจก ปีใหม่เดี๋ยวอาจจะแจกเป็นครบโคโลโบโตเกียวรีเวนเจอร์แล้วกันเพราะว่าผมมีหลาย ไอ ดี ใช่ปะเดี๋ยวผมจะปั้นค่อยๆปั้นไป แต่อาจจะไม่ได้แบบเล่นบ่อยเท่าไหร่ก็ คิดว่ามันมีมูลค่าทางจิตใจนะครับตอนแรกผมกะว่าจะเอา ทำไงดีอะไรเงี้ยจะเอา ไอ ดี นี้แจกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผมกลัว ไอ ดี นี้มันไม่เทพไง หรือมันไม่ครบโคโลโบไงมันก็เลยจะแบบ รู้สึกอยากได้ครบๆอะไรเงี้ยเปล่าผู้โชคดี ก็เดี๋ยวกิจกรรมก็จะจัดที่เพจใน Facebook นะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยว อาจจะเริ่มจัด เดือนธันวานู่นนะครับที่คิดไว้นะ ก็หัก แต่ยังไม่ได้โพสต์เร็วๆนี้หรอกก็ หรือว่าโพสต์เลยอ่ะแล้วก็ปักหมุดไว้อย่างเงี้ยหรอแจกปีใหม่ เออได้นะเดี๋ยวผมจะ โพสต์ไว้ที่เพจ Bingo Fast นะครับผมก็เป็นเพจของผมนะที่สร้างไว้นะ เอาไว้เบรกการ์ดไว้ทำบิงโกอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวอาจจะดีดบิงโกนะครับก็ เพื่อนๆที่อยากได้ ไอ ดี ฟรีช่วงปีใหม่นะครับก็ ไปตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมให้ลง ลงชื่อไว้นะครับ ก็คือผมจะโพสต์ ก็คือผมจะ เฮ้ยได้ซีโร่ฟูคูด้วย ก็คือ ผมจะ พิมพ์ชื่อเพจ ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ เข้าไป อาจจะเข้าไปที่เพจแล้วก็อาจจะเจอโพสต์ที่ผมสร้างไว้ก็คือเป็นโพสต์ที่ ลุ้น ไอ ดี LINE เรนเจอร์ นะครับฟรีนะครบโคโลโบโตเกียวรีเวนเจอร์ แล้วอะไรต่อก็จับบิงโกตอนปีใหม่ครับเงื่อนไขกติกาก็ อาจจะ คอมเมนต์ เออคอมเมนต์อะไรเดีย คอมเมนต์ใต้โพสต์นี่หรอ เอ๊ะเดี๋ยวคิดอีกทีนะครับว่ายังไง เอ หรือว่าใครที่สนใจก็ปักหมุดไว้ เออ ปักหมุดไว้ที่โพสต์แล้วกัน ก็แบบลงด้วยอยากได้อะไรอย่างงี้ อยากได้ ไอ ดี ฟรี เอ้ย อยากได้ ไอ ดี ครบ โคโลโบ แล้วก็ ไอ ดี ครบ โคโลโบ เชื่อม Gmail ใช่ไหม เตรียมแจกสิ้นปี โอ้โห นานไปปะ ก็ไม่นานนะ อีกสองเดือนเองนะ เป็นของขวัญปีใหม่ไปแล้วกัน ก็คิดว่าเท่าที่ สำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะครับ ก็ ไปตามกันในเฟซได้นะ หรือ คืนนี้ผมก็มีไลฟ์อยู่นะครับ ก็ไลฟ์แมวกวักนะ กวักเงินกวักทอง เป็นงานกล่องสุ่ม อาร์ตทอยนะครับ ก็ spot ละยี่สิบห้านะ ยังว่างสาม spot นะตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าเต็มไปหรือยัง ก็ไลฟ์ประมาณคืนนี้สามทุ่มนะครับ ก็ เผื่อใครอยากได้ อยากได้แมวเงินแมวทองแมวกวักแมวนำโชค ก็ไปลุ้นกันได้นะครับ ดีดบิงโกนะ ยังว่างสาม spot มีทั้งหมดสิบสอง spot นะครับ ก็ spot ละยี่สิบห้าบาทนะ ก็ถือว่า คุ้มอยู่นะ ใครได้ไปคุ้มจัดบอกเลย อืม โอเคครับผม ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวผม ไป drop ของก่อน แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้ก็คงต้อง ใส่สุดปั้นเท่าที่ทำได้